สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะว่าเราควรดื่มน้ำอย่างไรตอนออกกำลังกายนะคะ สวัสดีค่ะ Audrey on air นะคะ วันนี้พบกับแนทอีกแล้วค่ะ แนทจะมาตอบคำถามเรื่องที่ว่าเราควรดื่มน้ำยังไงตอนออกกำลังกายนะคะ โดยปกติคนเรานะคะจะมีอุณหภูมิของร่างกายอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศานะคะ เป็นโดยเฉลี่ย แต่ว่าเวลาเรามาออกกำลังกายแบบนี้ค่ะ ร่างกายของเราเนี่ยจะเกิดการเผาผลาญใช่ไหมคะ อุณหภูมิในร่างกายมันก็จะสูงขึ้น พอมันสูงขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้เรามีเหงื่อ ร่างกายก็ต้องการขับเหงื่อออกมานะคะตอนนี้เดี๋ยวเรามาเข้าประเด็นว่าเราควรจะดื่มน้ำยังไงตอนออกกำลังกาย แนทจะให้แบ่งทั้งหมดเป็นสามช่วง ช่วงก่อนออกกำลังกายนะคะ ก่อนออกกำลังกายสักหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงก่อนออกกำลังกายนะคะ เราจะต้องทานน้ำให้ได้นะคะ หนึ่งขวดกลาง ขวดเจ็ดบาทสิบบาทเนี่ยค่ะ ประมาณ สี่ร้อยถึงหกร้อย มิลลิลิตรนะคะ ภายในหนึ่งชั่วโมงก่อนออกกำลังกาย แล้วก็ก่อนออกกำลังกายอีกสิบห้านาที อีกสิบห้านาทีนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปออกกำลังกายและดื่มน้ำให้ได้หนึ่งแก้วหรือว่าสองร้อยมิลลิลิตรค่ะทำไมเราจะต้องดื่มน้ำก่อนออกกำลังกายก็คือเพื่อที่จะช่วยร่างกายนะคะในการออกกำลังกาย คราวนี้พอในช่วงถึงเรามาออกกำลังกายและ เราจะต้องทานน้ำยังไงในช่วงออกกำลังกายนะคะ ช่วงที่สองนะ ในตอนออกกำลังกายเนี่ยค่ะ เราควรจะจิบน้ำไปเรื่อยๆ สักพักนึงเราก็จิบจิบจิบไปเรื่อยๆนะคะ หรือแบ่งเป็น สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเนี่ยค่ะ ควรทานอย่างน้อยนะคะ หนึ่งแก้ว สักร้อยถึงสองร้อยมิลลิลิตรเนี่ยค่ะ หนึ่งแก้วครึ่งแก้วนะ ยังไงก็ต้องเติมน้ำ เนื่องจากว่าตอนที่เราออกกำลังกายแล้วร่างกายมันเกิดความร้อน ร่างกายเผาผลาญเนี่ย อุณหภูมิในร่างกายมันสูงขึ้น เราก็เลย มีการระบายความร้อนด้วยการขับออกมาทางรูขุมขน ซึ่งมันก็คือเหงื่อ แต่ว่าในเหงื่อเนี่ยมันไม่ใช่แค่น้ำอย่างเดียว มันมีพวกโซเดียม มันมีโพแทสเซียม มันมีเกลือแร่ มันมีแร่ธาตุอะค่ะ ออกมากับเหงื่อของเราด้วย เพราะฉะนั้นมันจะทำให้เราเนี่ยเหนื่อยล้า เราจึงจำเป็นที่จะต้องเติมน้ำให้กับร่างกายของเรา ไม่ให้ร่างกายเราขาดน้ำนะคะ เวลาออกกำลังกายอะแล้วเรา ไม่กินน้ำอะ มันทำให้เลือดของเราอะนะคะ ซึ่งมีองค์ประกอบเป็นน้ำเป็นสำคัญนะ มันขาดไปทำให้เลือดในร่างกายทั้งตัวเนี่ยค่ะ มันหนืด พอมันหนืดเนี่ย มันก็ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยเหนื่อยล้า แล้วก็หัวใจเนี่ยทำงานเร็วขึ้นนะคะ คือมันต้องปั๊มปั๊มปั๊มเพื่อทำให้ร่างกายมันสมดุลนะคะ เพราะแบบนี้ค่ะ เราก็เลยจะต้องเติมน้ำจิบน้ำเรื่อยๆนะคะ ต้องจิบน้ำเรื่อยๆนะ ในการออกกำลังกาย เติมน้ำให้ร่างกายหน่อย น้ำนะคะที่ควรจะทานนะคะ ในตอนระหว่างออกกำลังกายเนี่ยควรจะเป็นน้ำที่เย็น แต่ว่าไม่เย็นจัดนะคะ คือเย็นแต่ไม่เย็นแบบเย็นเจี๊ยบเย็นเฉียบประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ องศานะคะกำลังดี เพราะว่าตอนที่เรามีการขับเหงื่อออกมานะคะ เท่ากับว่าร่างกายเนี่ยมันร้อนมันร้อนมันเผาผลาญมันร้อนมันร้อนความร้อนของร่างกายเนี่ยค่ะ น้ำที่ สิบห้ ห้าถึงยี่สิบ องศาเนี่ยมันจะไปช่วยระบายความร้อนออกได้ดียิ่งขึ้นนะคะ คราวนี้เรามาถึงช่วงที่สามของการออกกำลังกายคือออกกำลังกายเสร็จแล้ว เราควรจะทานน้ำ หนึ่งถึงสอง แก้วค่ะ ทันที ตอนแรกเรามีการ warm up ออกกำลังกายแล้วก็ cool down ใช่ไหมคะ หลังจาก cool down เราเติมน้ำเข้าไปในร่างกายเลยค่ะ ทุกครั้งที่มีการออกกำลังกายเนี่ยค่ะ เราเนี่ยจะเสียเหงื่อต่อครั้งเนี่ยแล้วแต่กิจกรรมที่เราทำว่าหนักเบาอะไรแค่ไหนนะคะ ครึ่งชั่วโมงเนี่ยเราจะเสียประมาณ หนึ่ง ลิตร โดยประมาณโดยเฉลี่ยนะคะ อาจจะน้อยกว่านั้นหรือมากกว่านั้นแล้วแต่ ส่วนใหญ่คนออกกำลังกายปกติจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ก็จะเสียเหงื่อ หนึ่งถึงสอง ลิตร บางคนเนี่ยถ้าเล่นกีฬาหนักมากๆอาจจะไปถึง สาม ลิตรเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นน้ำที่ออกจากร่างกายของเราเนี่ยค่ะ เราจะต้องเติมเข้าไปทันทีนะ แต่ว่าให้ทานค่อยๆทานนะคะ ไม่ใช่แบบว่ามาถึงแบบว่าหุ้ยฉันเสียเหงื่อมากอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบทั้งหมดนี้ก็คือกรอกเข้าไปเลยอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะคะ มันจะทำให้เราจุก เราอาจจะจุกก็ได้ หรือว่าถ้าบางคนแบบทานน้ำเก่งอยู่แล้วเนี่ยค่ะ แล้วทานน้ำเยอะแบบขวดใหญ่หนึ่งขวดหมดเลยเนี่ย ก็ระวังนะคะ การดื่มน้ำรวดเดียวเนี่ยมันจะทำให้น้ำเกิดภาวะน้ำเป็นพิษในร่างกายได้ เพราะว่าร่างกายเนี่ยค่ะไม่สามารถขจัดน้ำออกไปได้หมดภายในทันทีนะคะ น้ำมันก็เลยคั่งค้างอยู่ในตัวเรา แล้วมันก็จะทำให้เกิดภาวะน้ำเป็นพิษได้นะคะ มีคำถามอีกคำถามหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับน้ำนะ มีคนส่งข้อมูลรูปมันจะมีกราฟน้ำหนักตัวแล้วก็ปริมาณน้ำที่เราควรทานนะ อย่างเช่นนัดยกตัวอย่างว่านะ คนน้ำหนัก ห้าสิบถึงห้าสิบสาม กิโลควรกินน้ำวันละ หนึ่งจุดเจ็ด ลิตร อันนั้นแนท confirm เลยนะคะว่าไม่ควรทำ ห้ามทำ อย่าทำ อย่าทำ เพราะว่า คนที่น้ำหนักตัว ห้าสิบถึงห้าสิบสาม กิโลเนี่ย ทานน้ำ หนึ่งจุดเจ็ด ลิตรเนี่ยค่ะ น้อยเกินไป ทำไมนะถึงบอกว่าน้อยเกินไป มันอาจจะพอสำหรับคนคนนั้นที่อาจจะแบบเป็นผู้ป่วยติดเตียง นอนทั้งวี่ทั้งวัน ไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรเลย พอค่ะ แต่ว่าสำหรับคนรังอย่างเราๆนะคะ ที่มีกิจกรรมทำงาน ขึ้น บี ที เอส นั่งรถเมล์ เดิน ออกกำลังกายเนี่ยค่ะ หนึ่งจุดเจ็ด ลิตร ไม่พอนะคะ น้อยเกินไปนะ อย่าเชื่อตามตารางอะไรแบบนั้นนะคะ คราวนี้เรามาดูว่าเท่าไหนถึงจะพอ เท่าไหนเขาเรียกว่าไม่พอ หรือว่าร่างกายเราขาด ให้ดูปัจจัยที่สองอย่าง อย่างแรกนะคะ ในช่วงที่เราหิวน้ำเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเราคอแห้งใช่ไหม เราคอแห้ง บางทีก็มีการแบบ ไม่ได้กินน้ำนานๆ น้ำลายมันจะเหนียวเหนียวอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละคือสภาวะการขาดน้ำร่างกายเราบอกตัวเราได้ดีที่สุด ให้เชื่อร่างกายตัวเอง แต่ไม่อยากให้ทุกคนมีความรู้สึกแบบนั้นก่อนเราค่อยไปกินน้ำนะคะ อันนั้นน่ะไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งนะ ควรจะจิบน้ำเรื่อยๆไปตลอดทั้งวันนะคะ ต่อมานะคะก็คือดูจากปัสสาวะของเรา ปัสสาวะของเราโดยปกติที่ดีเนี่ย การไม่ขาดน้ำเนี่ยควรจะเป็นสีเหลืองจางๆ หรือว่าเป็นสีเหลืองอ่อนๆนะคะ อันเนี้ยคือเราอยู่ใน ภาวะได้รับน้ำแบบปกติแล้ว แต่ถ้าคนที่เป็นสภาวะการขาดน้ำตัวปัสสาวะเนี่ยจะมีสีเหลืองเข้ม แล้วยิ่งเข้มมากมันก็ยิ่งผิดปกติและยิ่งขาดน้ำมากและต้องดื่มน้ำเข้าไปให้เยอะๆ เตือนตัวเองว่าเราควรจะดื่มน้ำเยอะๆนะคะ แต่ไม่ใช่ดื่มเยอะๆทีเดียวรวดเดียวหมดนะคะ สรุปให้ทุกคนฟังนะคะว่าเราควรดื่มน้ำอย่างไรตอนออกกำลังกายก็คือ อย่างแรก หนึ่งถึงหนึ่ง ชั่วโมงครึ่งก่อนออกกำลังกาย ควรดื่มน้ำให้ได้ สี่ร้อยถึงหกร้อย มิลลิลิตรนะคะ หรือว่าน้ำขวดกลาง เจ็ดบาท สิบบาทเนี่ยค่ะ หนึ่งขวด แล้วอย่างที่สองนะคะ ตอนออกกำลังกาย ช่วงที่เราออกกำลังกายเนี่ยค่ะ ก็ให้จิบน้ำไปเรื่อยๆ หรือไม่ก็ทุก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ ดื่มให้ได้ หนึ่ง แก้ว แล้วก็อย่างสุดท้าย อย่างสุดท้ายก็คือหลังออกกำลังกายเสร็จแล้ว ดื่มน้ำให้ได้ หนึ่งถึงสอง แก้วทันทีนะคะ ว่าเดี๋ยวนัทจะทำโยคะต่ออีกสักหน่อยนะ ก็นัทก็มาตอบคำถามให้เพื่อนๆได้ เคลียร์ข้อสงสัยแล้วอาจจะดูมืดๆหน่อยซึ่งมันมืดแล้วอะเนาะ ใครที่มีคำถามนะคะ หรืออยากให้แนทมาออกกำลังกายท่าไหน แนทก็มีอัปเดตท่าออกกำลังกายทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆติดตามกันนะคะ ได้ สาม ช่องทางเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้แนทด้วยค่ะ สำหรับวันนี้มืดมาก เดี๋ยวแนทออกกำลังกายก่อนนะคะ ก็อย่าลืมจิบน้ำไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ